สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้พามาดู หม่อน มัลเบอรี่เนาะเป็นพืชชนิดแรกที่ผมเห็นแล้วผมชอบเลยนะ ตั้งแต่แรกเจอแล้วก็เป็นพืชที่ดึงดูดผมเข้าสู่วงการการเกษตรเนี่ยแหละครับ คือไปเจอ มัลเบอรี่ ที่สวนสุวรรณพันไม้บ้านเพื่อนนี่แหละไปเที่ยวบ้านเพื่อนเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วอะ แล้วก็มีต้นหม่อนอยู่หลังบ้าน คือผมก็เคยเห็นนะต้นหม่อน แต่ทีนี้มันไม่เคยเห็นลูกมันดกขนาดนั้นเนาะเขาเพิ่งตัดแต่งกิ่งใหม่ก็เห็นลูกเต็มเลย ดกมาก แล้วก็ ไปเก็บมาชิม พอมาชิมแล้วก็ มันอร่อยอะ่ะ แล้วก็ได้ถามกับพี่คิงอะเนาะเจ้าของสวนสุวรรณพันไม้อะเขาก็บอกว่ามันทำไม่ยากทำลูกไม่ยาก ตัดแต่งเมื่อไหร่ก็ออก หลังจากนั้นมาผมก็เลยฝังใจว่า ผมจะต้องปลูกหม่อนกินเองให้ได้ แล้วก็ได้ปลูกมันจริงๆ หม่อนเนี่ยเป็นพืชชนิดแรกที่ผมใช้เรียนรู้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสียบยอดตอนกิ่งปักชำทุกอย่างในเริ่มจากหม่อนเลยเพราะว่า หม่อนเนี่ยตอนก็ง่าย ปักชำก็ง่าย เสียบยอดก็ง่าย เสียบข้างก็ได้ แต่ หลายๆคนไม่เข้าใจเนาะหม่อนเนี่ยมันมีหลายชนิด มันมีหม่อนไทย อย่างพวกเกษตรกำแพงแสนหม่อน กำแพงแสน4442ป่ะผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ไม่ใช่เกษตรกำแพงแสนนะพูดผิด แล้วก็หม่อนเชียงใหม่เชียงใหม่60เนาะบุรีรัมย์อะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็นหม่อนไทยหม่อนไทยจะมีลักษณะเป็นผลสั้น แล้วก็ ลูกเนี่ยไม่ใหญ่มาก หม่อนไทยพวกเนี้ยตอนง่ายปักชำง่ายมันจิ้มลงดินมันก็ขึ้นแล้ว แล้วมันก็จะมีหม่อน หม่อนนอกอีกตระกูลพวกดำออสตุรกีดำออสนี่ก็ยังพอตอนได้ออกง่ายอยู่ แต่มันจะมีหม่อนอีกชนิดหนึ่งที่เป็นหม่อนผลยาว หม่อนผลจะยาว15 เซนอะบางทีเกือบเกือบฟุตก็มีเนาะพัน อะไรนะ ไต้หวันแม่ช่ออย่างเงี้ยแต่รสชาติไม่ค่อยโอเค แต่หม่อนผลยาวเนี่ยมันจะ ขยายพันธุ์ได้ยากเหมือนเขาห่วงพันธุ์นะเนาะตอนก็ไม่ค่อยติด วิธีตอนก็ต้องตอนแปลกกว่าชาวบ้านคือบางทีต้องเอาฟอยล์เนี่ยมาหุ้มทุ่มตอนไม่งั้น มันจะรากมันจะไม่ออกปักชำยิ่งยากเลยครับ ส่วนมากหม่อน มัลเบอรี่เนาะสายพันธุ์ไต้หวันที่เป็นลูกยาวๆ White King White King แล้วก็ฮิมาลายันขาวฮิมาลายันแดง อะไรพวกนี้แล้วก็อะไรนะไต้หวันสตรอเบอรี่พวกนี้หม่อนผลยาวจะค่อนข้างขยายพันธุ์ยาก นิยมขยายพันธุ์ในการเสียบยอดติดตา หรือทาบเอาง่ายกว่า พอดีวันนี้ กำลังมาตัดแต่งทรงพุ่มอันนี้เป็นหม่อน น่าจะเป็นกำแพงแสนเนาะเป็นต้น แรกๆที่ปลูกเลยที่ซื้อที่ไปขอกิ่งเข้ามาแล้วก็มาชำ เนี่ยเดี๋ยวผมพาดู ตรงเนี้ยเนาะ เป็นต้นแรกๆที่ผมใช้เสียบยอดทาบกิ่งอะไรพวกนี้เป็นที่เรียนรู้และฝึกวิชา เกี่ยวกับการเกษตรนะเนาะแล้วพอดีวันนี้ มันเริ่มเป็นทรงพุ่มมันไม่เป็นทรงพุ่มมันสูงเกินไปวันนี้ก็เลยจะมาตัดแต่งแล้วก็ทำทรงพุ่มให้มันก็เลยพาพี่ๆมาดูกันเนาะเผื่อใครสนใจอยากปลูกหม่อนเนาะบางท่านปลูกหม่อนมาตั้งนานไม่ออกลูกเดี๋ยวมาดูวิธีกันครับ ก็จริงๆหม่อนแค่ตัดยอดริดใบ ก็มีผลผลิตให้ผลผลิตได้กินได้ทั้งปีแล้ว แล้วก็อร่อยมากด้วย ผมชอบให้แม่ผมทำแยมไว้เนาะที่สวนที่นครสวรรค์ที่ตาคีเนี่ยปลูกไว้เป็นร้อยต้นเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ไม่ได้กลับเลย ก็เลยมาทำแปลงนี้ก่อน จริงๆ อันนี้ก็ทำไว้ส่วนหนึ่งแล้วเนาะทำไว้ 4-5 ต้น อันนี้โน้มมาคือจะทำเป็นซุ้มหม่อนโน้มแล้วก็เชือกผูกไว้ ทีนี้มันเชือกมันเริ่มเชือกมันเปื่อยแล้วผมก็เลยตัดเชือกทิ้งแล้วมันก็เริ่มอยู่เป็นทรงพุ่มเนี้ย เดี๋ยวพามาดูกันว่ามีวิธีการโน้มการทำยังไงให้มันออกผลแล้วก็บังคับทรงพุ่มยังไงเนาะให้มันได้ทรงพุ่มที่เราต้องการโอเคครับเดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บนึงก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเราจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนค่ะเดี๋ยวตามมาดูกันครับ อันนี้เป็นต้นที่ผมโน้มแล้วก็ผูกเชือกไว้แล้วเนาะมันก็เริ่มแผ่ออกมาเป็นร่มคือ จริงๆแล้วอ่ะอยากให้มันแผ่ออกอย่างเงี้ยเป็นร่มแล้วก็ใต้ต้นเนี่ยเราก็ทำให้โล่งๆเนาะเผื่อนั่งเล่นนั่งอะไรได้อันนี้มันก็เริ่มอยู่ทรงละ ทีนี้มันมีเหลืออีก 3-4 ต้นนี้ยังไม่ได้ทำ แล้วก็เริ่มรกแล้วเนาะเดี๋ยวผมมา จัดการให้ดู ว่าจะทำยังไงก็เตรียมหลักก่อนครับปักหลักลงดิน แล้วก็เดี๋ยวเราตัดยอดกันอันนี้ลิดกิ่งไปบ้างแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็จะตัดกิ่งเล็กๆเขาออกเนาะ กิ่ง เล็กกว่าตะเกียบอะไรพวกนี้ก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วเอาไว้ผลก็ไม่ค่อยดี เราก็เริ่มเด็ดใบทิ้งทั้งหมดเนาะ มัลเบอรี่เวลาเขาแทงช่อใหม่เนี่ยมันก็จะติดดอก ติดผล เลยเราก็ใช้วิธีการริดใบเขาเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ทีนี้เขาจะแทงผลมา ผมก็จะกะดูเนาะ วิธีตัด นะ วิธีตัดยอด เราจะดูว่ากิ่งเข้าสีน้ำตาลถึงช่วงไหนมันจะมีระหว่างเขียวน้ำตาลกับเข้าน้ำตาลเลยผมก็จะตัดอยู่ประมาณน้ำตาลแก่เลย แล้วก็ยอดพวกนี้มันก็จะตาพวกนี้มันก็จะแตกออกมาใหม่อันนี้เดี๋ยวตัดไว้ก่อนเนาะแล้วก็มาโน้มอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะใช้ไม้ ปักไว้ที่พื้นเนี่ยครับแล้วก็มัดปลายกิ่งไว้ ก็ทำแบบนี้ทุกกิ่งครับเดี๋ยวพอ ทำไปสักพักหนึ่งแล้วตัวยอดเขาเริ่มแตกเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักเราก็จะตัด ตัวเชือกออกได้ดูอย่างฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ผมโน้มไปสักพักแล้ว มันก็เริ่มเป็นพุ่มแล้วพอครั้งต่อไปเราจะทำลูกครั้งต่อไปเราก็แค่ตัดตามกิ่งเล็กพวกนี้ให้มันแทงออกมาใหม่ เนี่ยครับลักษณะการติดผล ก็คือแทงยอดใหม่มันก็จะติดผลมาทันทีเต็มเลย ก็มี2วิธีนะคือทำเป็นทรงพุ่มแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ตัดเป็นทรงพุ่มไว้ คือไม่ต้องโน้มตัดสั้นให้เขาแตกออกมาขยายทรงพุ่มเอา โอเคครับเดี๋ยว ผมก็ทำไปเรื่อยๆเนาะอีกเยอะเหมือนกันแล้วก็ใกล้ ครับผม ก็เริ่มเย็นแล้วได้2-3ต้นก็พามาดูนะครับสำหรับมัลเบอรี่น้องหม่อนใครอยากปลูกเพื่อทำตลาดเนี่ยผมว่า เป็นผลไม้ที่แปรรูปแล้วทำได้หลายอย่างที่สุดแล้วแล้วก็รสชาติดีนะเด็กๆชอบสีสวย แล้วก็มันมีวิธีทำที่ไม่ง่ายถ้าจะทำให้ออกผลตลอดทั้งปี15วันเราตัดโซนหนึ่ง15วันเราตัดโซนหนึ่งมันก็จะทยอยออกทั้งปีเนาะ โอเคครับวันนี้ก็พามาดูประมาณนี้เนาะสำหรับการ แต่งต้นมัลเบอรี่ ก็ช่วงเย็นๆพอดีช่วงนี้งานเยอะจะเข้าสวนได้ก็เย็นซะแล้ว ก็มาทำอะไรได้แค่แป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลาเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วในสวนที่2ไร่เนี่ยที่2งานเนี่ยเริ่มมีผลผลิตอะไรให้เก็บกินแล้วบ้างเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร เดี๋ยวผมพยายามหาพวกสาระเกษตรอะไรพวกนี้มา ลงให้พี่ๆได้ชมอย่างต่อเนื่องเนาะคือช่วงนี้งานกลับมาเยอะแล้วเขาเริ่มคลายล็อกดาวน์ ก็ ยุ่ง ส่วนมากจะทำงานกลางคืนซะส่วนใหญ่อะผมกลางวันก็ไม่ไหวนอนก็จะตื่นก็เย็นแล้ว แล้วก็ สัก 2-3 ทุ่มก็ต้องออกไปทำงานอีกแล้ว ก็มีเวลาก็พยายามจะทำคลิปออกมาอย่างสม่ำเสมอเนาะโอเควันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ